สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยก็สิมาแกงเห็ดเด้อค่ะเด้อแกงเห็ดตับเต่าที่เฮาหามาได้เนาะค่ะนี่ตัดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็สิเอาไปลวกก่อนเอาล้างแล้วก็ลวกก่อนก่อนที่สิแกงลวกสะดุ้งน้ำร้อนแป๊บหนึ่ง ก็สิบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเด้อค่ะเด้อฟ้าวหิวข้าวแห้ง ใส่ ใส่เครื่องใส่น้ำยานางใส่หน่อไม้ลงไปแล้วใส่หยังลงไปเบ้อน้ำปลาแดกลงไปแล้วค่ะพี่น้องนี่ รอหม้อเดือดแล้วก็ใส่หอมใส่ผงชูรส กินได้เลย
อืม
อืม
อืมตอนอ้วนๆเลย
โอ้ยสุดยอด
แกงใส่หน่อไม้
เนียน
ทำไมไม่ไปเอา
ใส่น้ำยานาง
ไปเอาหน่อไม้หน่อหนึ่งอยู่ที่บ้านนะหน่อบักใหญ่เติบ
น่ะเจ้าก็กินที่ล่ะ
กินอยู่
โอ้ย ลวกๆมาเด้อพี่น้องสุกูสุคนอืม
ความร้อน เต็ม
เออนั่นสิดมาแน่เออ
อ่า
อุ้ย
เอาทรพีมาหน่อยสิ
มันจะสอน ก็ใจแหวก
ครบทีมแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะมาเด้อบ่ท่านได้เปลี่ยนสูตร
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ปะทวนใหญ่ๆตะดุย
มาเด้อ
มาบ่ได้ยังอาบน้ำให้ลูกอยู่นี่ตักให้เรา
กินแกง กินแกงเห็ดเด้ออาโน
อืม บาวิดนั่นกินสมบักฮุง กับผักกุมผักกามอู้ย
มันแซ่บ
อืม เอาเอ้ยเอ้ย ใหญ่ๆระบบหุงใส่สวดกะ
ใจซ้อนกลางสิจ้า
โอ้เราเพิ่งตักเมื่อกี้เอง
อืม คำแรกเนาะปฏิ
อืมชิม
อืม
มาเด้อ
มาก็ด้วยนี่อยู่ในถ้วยเด้อ แล้วก็หา อืม เบิ่งว่าหลัง
เฮ้ยดอกไงเฮ้ย
อืมหอนหอนอืม
อืม กินเลยก็หาหนามเลยว่ะ
อ่ะ
เอาตา เอาตา
อืม
ไป
มันไปเอากับไผ่อะ ไปเอาโทรศัพท์กับไผ่คนเดียว
อืม
ตา นั่นนั่น
มาไข่มัน
ก็บอกกินน้ำเย็น เออเนาะ
กินน้ำเย็นแต่คน
อืม
เอามาใกล้ๆก่อน
หอนหอน แกงหอนหอนเลย เอาเท่านี้ก็ เฮ็ดขนาดผักอันนี้มันอมความหอนเลย
อืม
อืม
อืมดอกเห็นไหม
อ่า
กันคอคอ
อืม
แซ่บแซ่บมาเด้อ
ขึ้นหอดเอาไหนโอ้ขึ้นหอดอาบีบ
เป็นยังบ่เอามันมานำ
เอ๊ะอาเบียพอกับไปโรงเรียนเนาะ
อืม
โอ้มื้อนี้วัน
ดอง
อังคาร
ดองใหญ่ๆก็กินดีดีดี บักแข็ง เออกินให้เบิดเด้อ
อืม
มาเด้อสุกูสุคน กินข้าวน้อยๆคุณแกงหลายๆ ข้าวเบิดหมาพอดีกินคนละกระสอบ
อืม
อืมให้ผึ่งเหลืองเลยสามดอก อืมเอาอย่างกินไปเลยเรากิน
บกขมเนาะ
คำยังไงเฮ้ย
บ่แม่นเห็ดเผิ่งขม
บ่แม่นเฮ็ดขมเลยนี่
อืม
อืม
เฮ็ดจังไงเฮ้ย
มาบักแพงเพิ่น หน่อยหน่อยเลย
เฮ็ดถึงผ้าบ่เฮ้ย
กินกับเตาแล้วถุงผ้า
นี่ปึงทาง
กำลังสิออกแล้ว
มันเด้อบลูมันเด้อหล่ะอืม
แซ่บคัก
มันสิไอ้หล่ามากคักนั่น
มากว่ะ
ไอ้โบ
มันก็สิได้มาแล้วแหละ
แกงสนามเจ้านาง แกงสนามเจ้านางขุนๆเนาะ
อืม
เออ
มากคัก
เล่นน้ำแล้วบัดนี้
อืมกระโดด
เล่นน้ำแล้ว
เบิ่งแส ผมเฮ็ดเพื่องหน้าเบิ่งเบิ่งแสคิดตี้จะโดยเบิ่ง เฮ้ยก็เล่นน้ำแล้ว เอาซะหน่อย
อ่ะแล้วมาแจวถั่ว
จะลูกโดดของเนาะ
อืม
อืมเบิ่งใส่ลูกโดดเชื่อได้
เนาะ ลืม มีแต่คนกินเผ็ด แกงจังสีใส่ลูกโดดอีดี อืม
ตาแซ่บ
ฮะ
แซ่บๆไปซั่นเนาะ
อืม น่านกจี
อืม
กินก่อนหมูเลยหมูเห่า
อืม
แล้วกินเห็ดสดก่อนหมูเลย
มึง เขาก็ได้เฮ็ดคือกันเขา ได้ ก็ได้ ไปหาใส่บุ
เมื่อกี้พี่ว่า ได้แกงเห็ดมันบ่อยากเนื้อเดี๋ยวนี้พ่อเห็ดเจ้ากินจ้าเนาะ ผมบ่ค่อยถนัดปานใดเพิ่น <laughs> นอกันนี่กินบ่ได้เจ็บแขนเจ็บเอว
อืม
<coughs> กินได้น้อยๆกินได้
แต่บ้านเขาเจ็บแขนเจ็บขาเขาคือกิน
อืม
บ้านเฮาเขาลำเนาะ
ก็แบบว่า พุ่งคำนะพุ่งคำเวลากลมมันมันก็อันนี้นะ
อืม
มันก็ทางจะเก่งกึ่งไม่ใช่ อืม มันหน่อยโปกโปกโปก
ห่อนห่อนแห้งแห้ง เดี๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาว
ห่อนจะสองมือหนาวสามมือ
อืม
โอ้ยนั่น ผู้ใดอยู่น้ำอู ตาพรม หรือผู้ใด
อืม แล้วมากินหรอก
นะ แมน
คือเวลานอนเรา
เอาที่เขาแล้ว
เราหัวหมูมาขาย หัวทำ หัวละสามสิบบาท
เนาะ
ไป
โอ้โห
อืม
ตลาดเขาขายนะ
คนหมักสำหรับคนหมักสิเนาะอืมถือใจป้าหยัง
อืม
ให้เมื่อเดี๋ยวถึงเขาจะไปเอา
อืมเมื่อว่าชุกกลับไปสั่งเขาไว้เจ้า
อย่างหัวหมู
โรงแรม
หนึ่ง นั่นจะส่วนไปตะกินอยู่ดอกคนหลาย
อืม ว่าไปเอาเด้อเขา แต่คนก็เห็นตามันเขาก็บ่กินแล้ว
ก็จุกออกเลยเนาะ
อืม
อาตาย อันแต่ว่าเป็นตายอหย่างกินได้กินดีสั่ง
จากปลาทู
ตาไก่ตาเป็ดอืมตาปลาทู
ลูกมากินเลยเดี๋ยว
ไป
ลูกลูก มากินตา
ปลาทู
นะ อืม
กินเหือแตกจ้าจ้า
อืม กินคำใหญ่ๆเนี่ยปลาทู
ตัวหนาไหม
ปงหยอดนั่ง
พูดอยู่ข้างๆเฮือน ปี
นี่ยัง
ตรงแล้ว ผักสาบ
ที่สู้แจวนะ
อืม
อืม
เอาเห็นสู้แจวไปได้แจว
ขอเอามาปักซ้ำนะ กัดกวบกวบนะ
อืม
จะแสบเนาะ อืม ป้าหน่อยบ่ท่านได้ไปลอง
หน้าผาไปร้องในหวยนะเว้ยหอนๆจะสิเนาะอุ้ยเนาะ
มันต้องลองตอนเย็นๆตัวใหญ่ๆเจ้าสาวก็ตอนแรก
อืม ตอนเย็นตอนเช้ามันก็หนาวแห้งแล้วเนาะ
หนาวว่าจะมันอันนี้คือดี อืม เอามาผัดกะเพราหมูสับ
ไม่ยัง
แซ่บๆแหนงหน่อใหม่ ต้มแล้วมาผัดกะเพรา กับเราสั่งกับผัดโหระพาหมูสับนะ
อืมโซนบ่มีแหนงจ้ะ
บ่
อันนี้มันเป็นโทน
ของเฮามันนอนใหญ่เติบได้เว้ยมันสิอิ่มอยู่ดอก
อืม นั่นไงก็ข่อยเก็บกินซ้ำนี่ก็อันนี้แหละแล้วน่ะบัดทีนี้ข่อยก็ไปหารุ่นระทึกได้มากินแซ่บๆพ่อนี่นะเดี๋ยวสิไปหาอีกอยู่แหนงหน่อใหม่ พี่นั่น
ไปเดิน
พี่นั่นใหญ่ๆบ่ได้ไปนำได้เนาะ
ไปเดินไปเดินชายหาดนะ
อืม
ไปโลด
เดินใส่หาหาหน่อไม้
มึงกิน
มามัวไปนะ
บ่ นี่อยู่ท่าตูมนี่
อืม
อืม อืม
พ่อใหญ่เสาก็เป็นแห้งเลย
ทำละดอก
แซ่บดี
อืม
ตัวเดียว
เอาเขาอีกบ่ อืม หมูห้องกินเกือบแล้วแต่โดดก็ลังต้นซาแป้ง
ว่ามาผู้ใดนอนเขา
เกือบแป้งเหลือแต่น้ำ อืม นี่ถ้าตอนบักแข่งสมุนไพร ข้าวอะไรใหญ่ๆ
อืมอิ่มจิ
อืม
หรือว่าสู้ใส่มันได้ หรือว่าสู้ใส่